สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ คนนะครับ วันนี้พามาดู Altis เข้าใหม่ 1 คัน คันนี้เป็น S Sport นะครับ ปี 14.15 นะฮะสวยมากคันนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้ทั้งคัน ยังปรับสภาพไม่เสร็จ 100%นะฮะแต่ให้ดูก่อนว่าสวยมากนะครับ ภายในเนี่ยสวยเอี่ยมเลยบงเบาะนะครับ เนียนกริบ งดงามเลยนะครับเป็นปี 14.15 เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ดูนะครับ ทีเดียวติดนะครับ สบายๆ เครื่องยนต์ฟิตปั๋งนะ ช่วงลงช่วงล่างดีผมลองขับมาแล้วนะครับ ประตูเนี่ยปิดแน่น ๆ แบบนี้เลย นะเสียงแน่น ๆ ตึบๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะดูคลิปนี้ต่อให้จบเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปเชิญชมเลยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ช่องจองจัดจบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะวันนี้มีรถเข้าใหม่1คันให้ได้รับได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้ผมต้องบอกเลยว่าสวยมาก เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เจ้าของเนี่ยซื้อสดมาจากป้ายแดงเลยนะครับ วันนี้ตกทอดมาถึงเพชรยนต์นะครับ 1.8 S Sport นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 S Sport ปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 คันนี้เป็นตัวรถสีดำนะครับ เป็นตัว S Sport ภายในเนี่ยเอี่ยมมาก เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ตัวรถเนี่ยยังมีบางชิ้นบางอันที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะอย่างเช่นตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงให้นะเนี่ยนะฮะก็มีแค่นิดเล็กน้อยๆที่เหลือเนี่ยเอี่ยมหมดแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยมากสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยไปดูคลิปต่อให้จบนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสภาพรถเนี่ยเนียนกริบนะฮะไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟหน้านะฮะ มีขุ่นๆบ้างนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปยังปรับสภาพไม่เสร็จ เดี๋ยวเราขัดทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรโคมเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะมีไฟ daytime running light 4 เม็ดตรงนี้นะครับกระจังหน้าเป็น โครเมียม 3 เส้นนะครับเป็นตัวโฉมกระจังหน้า 3 เส้นอยู่นะครับสำหรับตัว S Sport ปี 14.15 คันนี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยทั้งคู่หน้าเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยนะสำหรับตัว S Sport นะครับแต่ที่เราจะต้องปรับปรุงก็คือตัวครอบนะตัวครอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมเนี่ยเกลือขึ้นหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะตรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งเนาะรถยังปรับสภาพไม่เสร็จ 100% นะครับก็คันนี้น่าจะตั้งขายก่อนแล้วล่ะนะฮะน่าจะตั้งขายแล้วเพราะมีใบสคบแล้ว ตั้งขายก่อน ถ้าใครจับใครจองใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวก ตำหนิเล็กน้อยอะไรพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้ทีหลังนะครับคันนี้น่าจะตั้งขายก่อนแล้วนะฮะราคานะครับค่าตัวของคันนี้นะเพชรยนต์เปิดอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะครับ S Sport ปี 14.15 ถือว่าราคาไม่แรงกับสภาพรถงามๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ไฟตัดหมอกทั้งคู่เลยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเราเปลี่ยนชุดครอบนี่ก็จบแล้วนะครับส่วนไฟหน้าก็ขัดนะขัดไฟหน้าจบนะครับผิวพรรณเนี่ยกันชนอะไรไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นนะครับเดิมๆทุกจุดเลยนะฮะแล้วก็ไม่มีสะเก็ดหินละเก็บงานอะไรเรียบร้อยนะคันนี้นะครับรถเดิมแท้ 100% นะครับเจ้าของเดิมมือเดียวอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะเดิมแน่นอน 100% นะครับเพชรยนต์เนี่ยเราคัดรถเกรด A เข้ามาขายอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ โครงสร้างนะครับเดิมแท้ 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะไปดูต่อนะครับในเรื่องของผิวพรรณด้านซ้ายเนี่ยด้านคนนั่งเนี่ย ค่อนข้างจะเนียนกริบไม่มีผมไม่เห็นตำหนิอะไรให้แบบบาดตาบาดใจเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะฮะไม่มีบุบไม่บุ๋มไม่ลักยิ้มนะครับสเกิร์ตสวยงามเลยนะครับ ล้อแม็กนะฮะแน่นอนว่าเราได้เป็นลาย S Sport นะครับเป็นแม็ก5รูขอบ17นะเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึง ตัวปียางคันนี้ได้ปี20นะครับได้ปี20ยาง ขอบ17ถูกต้องนะครับหน้ายางเป็น 215/45 R17 นะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับก็มีร่องรอยถลอกมาบ้างเล็กน้อยนะเดี๋ยวเราขัด <coughs> ขออภัยนะพูดไปก็เจ็บคอหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราขัดแม็กให้นะตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรนะเป็นรอยขัดได้นะครับพวกนี้นะก็ตามอายุการใช้งานเนาะรถปี 14.15 นะฮะแต่คงสภาพ body ไว้ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตัวรถเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับเดิมๆนะครับนี่ซีลเดิมๆนะฮะ นี่ สวยๆนะครับถือว่าโอเคนะสำหรับตัวรถคันนี้นะฮะก็ใช้ได้นะสำหรับผิวพรรณต่างๆของตัวรถนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งเป็นสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วในตัวนะกันสาดติดมาให้เรียบร้อยทั้ง4มุมประตูนะครับได้เป็นกันสาดใหม่ๆเหมือนกันนะครับเนียนเลยคันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเนียนผมเห็นแว็บแรกนี่แบบ ตอนแรกว่าจะไม่รีวิวแล้วนะวันนี้นะครับผมถ่ายคลิปวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมนะครับตอนแรกว่าจะไม่รีวิวแล้วขอพักผ่อนหน่อยเถอะพอเดินมาเจอแบบโอ้ไม่ได้นะฮะขอสักหน่อยนึงแล้วกันกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับกระจกโตโยต้า นะครับเดิมแท้ทุกบานเลย นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวอยู่ไม่นานแน่นอน S Sport สวยๆแบบนี้นะครับหัวน็อตเสา B เดิมๆไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตเสา B แผ่นเพจนะครับปี 14นะครับจด15คันนี้นะครับเป็นต้นปี ก็ได้เป็นเพจเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกนะครับปี 14 ภายในนะครับสวยเนียนกลิ้งดูสภาพเบาะนะฮะเบาะหนังนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตของเขานะครับเบาะเนียนกริบเลยไม่มีตำหนิติเตียนไม่มีรอยคงรอยขาดอะไรสวยมากสะอาดมากนะครับแผงคอนโซลต่างๆหัวเกียร์เดิมๆทุกจุดนะครับคอนโซลเดิมๆ นะงดงามเลยนะครับสำหรับตัวรถนะฮะเนี่ยหัวน็อตแก้มนะครับไม่เคยขยับนะครับเดิมๆมองเห็นไหมเดี๋ยวผมโฟกัสให้นิดนึง นะครับหัวน็อตแก้มไม่เคยขยับนะครับเนี่ยหัวนงหัวน็อตต่างๆผมขออนุญาตแกะกระดูกงูให้ดู นะครับ กระดูกงูนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆนะตัวรถเป็นสีดำแต่เรายังเห็นเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้นะครับค่อนข้างจะโอเคเลยนะในตัวของโครงสร้างตัวรถนะครับไม่มีอะไรให้ตำหนิให้แบบว่า ดูแล้วไม่สบายใจนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะราคาก็ไม่แรงนะ389,000นะครับฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงด้านหน้าน่าจะเป็น40นะครับรอบคันก็น่าจะ40เหมือนกันนะฮะดูจากสายตาแล้วนะไม่น่าผิดนะครับเป็นฟิล์มไฮคูนะครับไฮคูเซรามิก40รอบคันนะฮะน่าจะเป็น40รอบคันนะถ้า60มันจะมืดกว่านี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะมองในตัวรถเนี่ยมองเข้าไปก็กันแสงได้ดีนะครับกันแสงได้ดีสเกิร์ตอะไรไม่มีตำหนินะครับด้านหลังเนี่ย ตัวยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone ปี 20 นะฮะดอกยางร่องยางยังมีให้พอใช้งานนะครับไม่ได้แย่อะไรนะดอกยางร่องยางยังเหลือเยอะแยะนะครับแต่แม็กเนี่ยเดี๋ยวจะต้องขัดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องขัดทั้งหมดเลยในเรื่องของล้อแม็กนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะรถมือ2ก็ต้องมีบ้างนะตามอายุการใช้งานของเขานะโครงสร้างเดิมเครื่องยนต์ดีเดิมจบ นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะหลังคาเนี่ยดูตัวท้ายนะกันชนท้ายด้านหลังวนมานะครับสวยๆเลยมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะเนี่ยตรงนี้นิดหน่อย นะครับมีร่องรอยบ้างแต่ที่เหลือก็โอเครวมๆนะครับสเกิร์ตด้านหลังสปอยเลอร์ด้านหลังปีกนกอะไรต่างๆนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับโลโก้นะฮะ Toyota Corolla Altis นะฮะ 1.8S นะครับติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะสวยงามเลยคันนี้นะครับไฟท้ายเป็น3ชั้นแบบนี้ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าสวยสำหรับใครที่หา S Sport และชอบตัวรถสีดำเนี่ยคันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนะฮะตรงนี้ก็เปิดไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกัน นะครับหัวน็อตด้านหลังนะฮะหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆเหลี่ยมคมๆเหลี่ยมกลมคมๆแบบนี้นะครับซีด้านข้างเดิมๆเอาเล็บจิกเข้า ซีเดิมๆนะครับไฟท้ายเดิมๆไทยโคอิโตะนะครับรถปี 14.15 เดิมทุกจุด นะครับเดิมทุกจุด สวยๆเลยนะครับไฟท้ายเดิมแท้ มองไม่เห็นและย้อนแสงขออภัยนะครับไม่เป็นไร นะฮะมาดูด้านหลังต่อเลย นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจโทรมานะฮะ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับด้านหลังนะครับ ซีลนะฮะเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆกลมๆคมๆแบบนี้ซีลทางมะพร้าวสีเดิมๆเส้นโตๆแบบนี้นะครับ altis นะคุณผู้ชมดูไม่ยากนะสำหรับตัวโครงสร้างตัวรถนะครับเนี่ยมาสวยๆแบบนี้เลย นะครับเจ้าของมือเดียวนะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวเดี๋ยวผมให้ดูใบเล่มอีกทีหนึ่งก็ได้ นะฮะ แม็กนะครับยางอะไหล่ของตัว S Sport นะครับจำไว้นะว่าจะต้องเป็นล้อแม็กแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าไปที่ไหนไปดูที่ไหนแล้วไม่มีแม็กเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเขาอาจจะถอดไปขายนะฮะหรือว่าเปลี่ยนแล้วก็ไม่ยอมใส่มาให้นะครับคานด้านหลังเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมไม่โดนแกะไม่โดนแคะไม่โดนไขอะไรมา นะครับงดงามสวยๆแบบนี้ part ด้านหลังเดิมๆ310อยู่ครบถ้วนนะครับงามเลยคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงนะฮะสวยจริงพี่ๆท่านไหนหา S Sport อยู่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับราคาไม่แรงนะ 389,000 เนี่ยผ่อนแบบฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้ผ่อนฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์ออกรถได้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทออกรถนะฮะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับผ่อนอยู่งวดละประมาณ 7,000 ปลายๆนะครับ 7,000 ปลายๆ 7,000 กว่าๆนี่แหละเต็มที่ก็ 8,000 ต้นนะแล้วแต่เครดิตนะครับเดี๋ยวพาไปดูต่อให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่นะกระจกเดิมแท้นะครับกระจกเดิมแท้นะครับด้านหลังรถเดิมเนี่ย ให้ดูเบาะหลังนะครับเบาะหลังสวยๆแน่นๆเหมือนเบาะหน้าเลย นะครับเนียนกริบเบาะหนังสีดำสวยๆหลังคาไม่มีรอยเจิมเอามีรอยเจิมฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวเราลบได้นะถ้าใครไม่สะดวกใจนะตรงนี้เราลบได้พี่ๆท่านไหนเป็นมุสลิมนะเป็นอิสลามเราลบให้นะครับไม่มีปัญหานะฮะไม่ต้องกังวลนะครับจัดให้หมดนะครับนี่ เวลาดูรถมือสองนะครับผมพยายามจะบอกทุกคลิป Altis เนี่ยแกะออกมาเลยนะฮะตัวกระดูกงูด้านหลังเนี่ยมาดูรอยนี้กันเป็นรอยคีบ robot จากโรงงานนะครับจะต้องมีรอยนี้นะฮะสีเดิมๆนะครับเนี่ยลูบไปเป็นลื่นๆมือแบบนี้ไม่เป็นเปลือกส้มนะครับจะต้องมีรอยคีบบอดโรงงานแบบนี้นะฮะอันนี้คือเดิมๆของรถเขาต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยแสดงว่าโดนสาดสีโครงสร้างมาแล้วนะฮะก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับก็ต้องเช็คกันละเอียดนิดนึงนะฮะ อ่ะต่อนะครับภายในนะครับแผงประตูคุมโทนไปเลยแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำนะครับตรงกลางเป็น soft touch นะครับเป็นวัสดุหนังนะครับมือเปิดตรงนี้อีกทีนึงนะเป็น สีเทานะฮะเขาทำเป็นสีเทามาตามสไตล์เขามือเปิดเป็นโครเมียมนะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าด้านขวาออโต้ได้ระบบ central lock มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไฟตัดหมอกกดปุ่มนี้นะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะฝั่งซ้ายนะคันนี้ยังไม่มี cruise control นะครับสำหรับปี 14 ปี 14 S Sport ปี 14 นะฮะยังไม่มี cruise control นะครับแต่มีเกียร์ paddle shift ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้change เกียร์บวกลบกันได้นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถนะพร้อมกับสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ดูกัน นะครับกุญแจนะครับเป็นแบบมีดพับเก็บได้ เสียบเข้าไปบิดสตาร์ท เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ บิดทีเดียวรู้เรื่องเลยขออนุญาตขึ้นมาบนรถนะครับดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์ 185,000 โลรถปี 14.15 ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับสำหรับปี 14.15 นะครับ วิ่งมาแล้ว 7-8 ปีนะครับเลขไมล์ 180,000นะครับถือว่าไม่เยอะ 7-8 ปีเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณปีละ 20,000 กว่าโลนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของรถยนต์มือ2นะฮะเกณฑ์มาตรฐานของรถยนต์มือ2เนี่ย วิ่งประมาณ 30,000 โลไม่ควรเกินนะครับเกิน 30,000 โลเนี่ยถือว่าใช้งานหนัก นะครับคันนี้ยังไม่เกินอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานดีนะครับแอร์เป็นออโต้นะแล้วผมก็ไม่ยอมเปิดแอร์นะครับร้อนนะแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเสียงนะครับ CD FM AM อะไรได้หมดเลยจากตรงนี้นะครับแอร์ออโต้นะ power output มีมาให้ 12 โวลต์นะครับตรงนี้ นะครับเกียร์นะครับออโต้ CVT นะครับเป็น 7 speed เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะแอร์ออโต้ทำงานแล้วทีนี้ก็ ดังนะน่าจะดังนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงโอเคประมาณนี้นะครับสภาพของคอนโซลคือสวยสะอาดสวยเดิมหมดเลยนะครับไม่มีรอย เจาะรอยทะลุอะไรทั้งสิ้นนะผมให้ดูใบสคบ นะครับใบสคบนะครับ Toyota Corolla Altis นะฮะ 1.8 389,000 ปี 14 นะคันนี้เป็นจด15 นะตามเล่มนะครับไมล์ 180,000 ตรงทุกอย่างนะครับราคาผมให้ตามนี้เลยนะตามบริษัทให้ไม่เคยบอกผ่านไม่เคยบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะตัวเล่มผมให้ดูผมขออนุญาตปิดในเรื่องของ ชื่อผู้ครอบครองไว้แล้วกันนะครับให้ดูลำดับเล่มนะครับ เล่มนะฮะลำดับที่1นะครับเจ้าของเนี่ยนะให้ดูแวบๆนะครับเนี่ยเป็นชื่อคนนะครับแสดงว่าเขาซื้อรถจากป้ายแดงมาเลยนะครับให้ดูตรงนี้เรียบร้อยนี่นะครับ เล่มมีสำเนาเล่มมีตรงทุกอย่าง นะครับสบายใจได้สบายใจได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดหน้าห้องเครื่องดูกันต่อเลยนะครับสำหรับตัว ESport คันนี้สภาพหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะครับเดินไปด้วยกันเลย สวยนะพี่ๆท่านไหนสนใจเนี่ยต้องรีบนิดนึงนะครับก่อนจะติด จองไปนะฮะถ้าสนใจดูคลิปนี้แล้วสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับสอบถามได้ไม่ว่ากันยังไม่จบไม่เป็นไรโทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนหรือไลน์เข้ามาก็ได้นะครับยินดีเลยยินดีให้คำปรึกษานะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องฮะ โอเคครับพี่ๆมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนว่าเราได้เป็น Duo VVTi นะครับเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกและทนมากๆของ Toyota เขาเลย ทุกวันนี้นะฮะตัวปีโฉมปี 19 นะยังใช้เครื่องยนต์ตัวนี้อยู่นะครับไม่เปลี่ยนสักทีนะเครื่องยนต์ Toyota นะครับขึ้นชื่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันอยู่นะสำหรับตัว Duo VVTi นะครับชูโรงเลยของ Toyota นะครับเกียร์ CVT เรียบร้อยนะครับสภาพของห้องเครื่องยนต์นะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวไหลรู้สึกออกมาให้เห็นนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆไม่มีเยิ้มหยดย้อยให้ดูเลยนะครับให้เห็นเลย นะ mark โรงงานสี mark โรงงานอะไรต่างๆยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับรถปี 14.15 นะครับคงสภาพนี้ไว้ได้ผมมองว่าสุดยอดแล้วนะครับและได้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับเบ้าโช้คนะครับเดิมนะครับมีร่องรอยบ้างนะร่องรอยแบบว่าอารยธรรมตามอายุการใช้งานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเรียงตัวมาสวยๆซีลด้านหน้าสีดำเดิมๆแบบนี้ตัวรถเป็นสีดำซีลจะเป็นสีดำตัวรถเป็นสีขาวซีลจะเป็นสีขาวสำหรับซีลด้านหน้านะครับสวยๆเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆไล่มาเลยไฟเดิมแท้ไทยโคอิโตะ นะโครงสร้าง 3R นะครับไล่มายาวเลยนะครับเดิมๆทุกจุด สวยๆนะสำหรับตัวคานนะฮะเนี่ยนะครับเดิมๆเลย ไล่มานะครับไม่คดไม่งอนะครับไฟหน้าเดิมแท้ทั้งคู่หน้านะครับไทยโคอิโตะเดิมแท้ นะคานไม่คดไม่งอนะครับเบ้าโช้คเนี่ยมีรอยสนิมบ้างนิดหน่อยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ ในเรื่องของเม็ดอาร์ตนะครับก็เดิมๆกลมๆคมๆแบบนี้นะครับเบ้าโช้คไม่บงไม่บุบนะครับหัวน็อตนะครับหัวน็อตเนี่ยต้องแจ้งไปตามตรงนะฮะผมคิดว่ายังไงก็เคยขยับนะครับแต่ถ้าดูผ่านกล้องเนี่ยมันอาจจะเนียนนะเขาอาจจะแต้มสีมาเนียนนะครับแต่ฝากระโปรงเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องมีเก็บงานอยู่แล้วนะครับรถปี 14.15 นะฮะจะมาให้ไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยเป็นไปไม่ได้ นะครับผมแจ้งตามตรงนะครับขายซื้อขายกันซื่อตรงแบบนี้นะฮะสบายใจนะครับถ้ารับได้จัดมานะครับฝากระโปรงไม่ซ่อมแน่นอนนะแต่มีเก็บสีเรื่องรอยสะเก็ดหินนะครับถ้ากังวลเรื่องหัวน็อตเนี่ยผมบอกเลยว่าไขแต่เนียนดูผ่านกล้องมองไม่เห็นหรอกแต่ผมบอกเลยว่าไขนะครับมาดูซีลต่อด้านข้างซีลเดิมเอาเล็บจิกเข้าไม่ต้องกังวลรถไม่ได้ซ่อมซีลมาไม่ได้ซ่อมอะไรมานะครับเดิมๆนะฮะสีมีทำมาตามที่ผมแจ้งไปนะเนี่ยต้องมีสีฝากระโปรงอยู่แล้วนะครับสติกเกอร์มก.ติดอยู่ครบถ้วนนะครับสติกเกอร์โรงงานติดอยู่ครบถ้วนแผงกันความร้อนเดิมๆนะฮะสะอาดไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยไม่ขุยนะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับฝาหน้าเดิมๆแบบนี้ นะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆอ่ะก็ซื้อขายกันก็ด้วยความสบายใจนะฮะมีทำสีต้องบอกมีนะครับรถปี 14.15 จะไม่ทำสีเลยนะโกหกนะครับใครขายพี่ๆแบบนี้นะใครขายคุณผู้ชมแบบนี้นะบอกเลยว่า โกหกนะครับซื้อสบายใจก็ซื้อแล้วกันนะครับถ้าแบบนั้นนะครับไม่ว่ากันนะฮะผมถนัดแบบนี้นะผมบอกมีก็คือมีนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยจะต้องมีงานสีอยู่แล้วนะครับฝากระโปรงก็เหมือนกันพวกรอยสะเก็ดหินเนี่ยเราจะต้องเก็บให้อยู่แล้วหรือไม่เจ้าของเดิมเขาเก็บมาเรียบร้อยแล้วเขาเคลมสีประกันอะไรพวกนี้มานะครับอันนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะแต่รถเนี่ยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนสบายใจได้นะครับเพชรยนต์เราคัดรถเกรด A เข้ามาขายอยู่แล้วนะฮะเราดูมาให้ก่อนแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยบริษัทเราใหญ่โตนะผมซูมกล้องให้ดูนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปตรงนั้นอีกยาวเลยนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ 085-536-6287 ผมบิวเวทยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูในเรื่องของรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจโทรมานะฮะ สำหรับวันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ